มาแล้วผู้ซอยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> คือแดงใจวายมาตะไก่คักแท้ป้ามาส่งฮอดพี่เลยบ่
ใช่
มาเลยจ้า เอฟ ซี ขาวันนี้ต้อนรับน้องมังกี้เชอรี่ค่ะ <laughs> ลงรถมาลงรถมาเร็วๆลูกเอ้ยโอ้
โอ้ยนี่มาส่งคนเดียวด้วยนะ
แมนบอเอาเหมือนกันใช่ไหมอีกคันนึงนี่
อืม ใช่
ยายพันธุ์ไม่อยู่ค่ะผู้ช่วยเป็นคนถ่ายคลิปวิดีโอให้ยายพันธุ์ดูนะคะนี่มาเลยถอยมาเลยลูกโอ้ยสีแดงใจวายกักแท้รับทรัพย์
รับทรัพย์อะไร
อืม
รับรถ
<laughs> รับทรัพย์ด้วยรับรถด้วยค่ะเอฟ
อ๋อ
ซี ขางามบ่ค่ะยายพันธุ์ขาบ่ถึงเด้อค่ะเด้อ
หืม
ถึงบ่
ถึงถึง
<laughs> อ้าวคนลองคนแรกก็คือเพื่อนเช้าค่ะโอ้ยหมูตื่นเต้นก็เฮาอีกผู้ชอย
อยากลอง
เออ
มันจะแค่ไหนกัน
แล้วเราล่ะตื่นเต้นไหม
โอ้ยขนาดเพื่อนยังต้องลองกันเราขนาดไหนนะเนี่ย
<laughs> เอาเพื่อนเข้าเกียร์ไปอย่าดับนะมีคลัตช์นะเพื่อนนะเข้าเกียร์แล้วบิดโลดโอ้ย
บอกขับ
เท่คัก
ขับเป็น
ฝนตกบันไดก็อยากล่องนะฝนตกลิ่นๆนั่นน่ะเอาไปไปไปแล้วเร็วโอ้ยเพื่อนสาวก็แต่มันฉวยแห้งหุ่นดีดียายพันธุ์ขึ้นไปคือโอ่งนี่แหละผู้จอย <laughs> จังได
ใช่ มีคนถามว่าไงรู้ไหม เออไอ้เยพัน
อ่า
รถเนี้ยราคาเท่าไหร่น่ารักดี
เออเอาบอก เอฟ ซี ไปค่ะมีคนเมนมาอยู่
เป็นไงยายพันบอกไปหรือยัง
ประมาณหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทค่ะ เอฟซีขาเออเป็น
อือหื อ
Honda เด้อค่ะเด้อผู้ใดที่ไปซื้อกะลองเบิ่งค่ะอยู่ศูนย์ Honda ทั่วประเทศละมีทุกหม่องทุกบอนเขานั่นล่ะขับดีๆมากเลยนะ
เขาเรียกคันเล็กรถโต
โอ้คันเล็กแต่ราคานี่ไม่เล็กนะผู้ช่วยนะ
ใช่
เอาฉลองหน่อยวันนี้ฉลองรถ
วันนี้ ชุดใหญ่เลย
ชุดใหญ่เลยเหรอ
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
อาจัดมาค่ะเนื้อย่างเนื้อย่างก็ว่ากันไปบรรยากาศฝนตกดินลิ่นค่ะต้อนรับน้องมังกี้เชอรี่ของเรานะคะ
อืม
เอฟ ซี ค่ะมาเด้อมาต้อนรับน้ำกันค่ะเออแนวใดเป็นหนีกะคือว่านั่นล่ะ <laughs> จะสิดีใจหรือเสียใจดีเป็นหนีนะ
อ๋อดีใจดีใจ
ดีใจคือเก่าแล้วเนาะ
ใช่เหมือนเดิม
จังใดก็ต้องซื้อคือเก่าแล้วค่ะ
เขาบอกว่าอะไรรู้ไหม
จังใด
ถ้าไม่มีหนี้มันก็ไม่ได้อะไรสักอย่าง
แมนเก่าไปใหม่มาธรรมดา
อื ม ใช่
เออแต่บ้านอยู่นี่ก็บ่ได้ซื้อสดได้ล่ะกับผ่อนอยู่ได้
ก็ผ่อนเหมือนกัน
จากยามใดสิเบิดก็ยังผ่อนได้ล่ะผู้ซอยแม่นบ่
โอ้ยเดี๋ยวก็หมดผ่อนได้ก็หมดเขาบอก
อืม
เป็นไงฉลองเลยชุดใหญ่วันนี้ชุดเท่าไหร่นะ
ว่าให้สามร้อย
สามร้อยบาท
เออเนื้อย่างแถวบ้านยายพันธุ์อร่อยมากเลยนะคะ เอฟ ซี ขาน้ำจิ้มเขาเด็ดมาก เนื้อย่างอะไรนะผู้ช่วย
เอ่อ
คุณอะไร
คุณแอน
เออคุณแอม
คุณแอมอ๋อ
<laughs> กินจักเทื่อแล้วยังจำชื่อเขาว่าได้อยู่น้ำจิ้มเขาเป็นแบบนี้ค่ะน้ำจิ้มแบบเด็ดอ่ะอืมยายพันธุ์ชอบน้ำซุปก็หอมหวาน
เนาะน้ำจิ้มอร่อยเนาะ ใช่
ต้อนรับน้องมังกี้กันวันนี้นะคะ เอฟ ซี ขามาเด้อมาเด้อเพื่อนสาวนี่เห็นบ่เพื่อนสาวนี่แหละเป็นเพื่อนที่น่ารักมากนี่
จัดจัดชุดใหญ่เลย
เพื่อนสาวคนนี้น่ารักมากเลยนะ
อืม
แบบมีเรื่องยินดีเขาก็ยินดีกับเรา
ใช่
เออแบบมีทุกข์มีสุขเขาอยู่ร่วมเราตลอด
อ่าทุกข์ก็อยู่อยู่ข้าง
ใช่ สุขสุขก็อยู่
สุขก็อยู่ข้าง
ไม่ไม่ใช่ว่าทุกข์ก็หนี
ทุกข์ก็หนี
สุขก็หนี
สุขก็หนีโอ้อันนี้ไม่ไหว
<laughs> ไม่ได้นะคะนี่แหละอายุหลายก็ต้องเลือกคบใครดีก็คบใครไม่ดีก็ปล่อยไปใช่ไหมผู้ช่วย
ใช่เพื่อนเราจะเหลือน้อยลงตอนที่อายุ เยอะขึ้น
อ๋ออายุเฒ่าแล้วจั่งซี้เนาะ
ใช่ เพื่อนก็จะน้อยลงน้อยลงเหลือแค่ไม่กี่คน
หาไผก็บ่พ้อ
บางคนก็มีนะ
จั่งใด
ทักมายืมเงิน
อืม
พอเราไม่ให้ก็โกรธเราบล็อกเราด่าเราอะไรอย่างเงี้ยมี
ด่าด่าเราอีกต่างหากว่าโอ๊ย กะโพดกะโพเนาะเห็นกินจั่งซี้ก็บ่แม่นว่ามีดอกค่ะ
คนเราอืม
เอฟ ซี ขาก็กินไปตามงบตามเงินเรานั่นล่ะบ่แม่นว่าสิว่าเรามีสิโทรมายืมมาหยังเด้อ
ใช่
เออคนใดให้ได้ก็ก็ให้ล่ะคนใดบ่ได้ก็อย่าว่ากันยืมเงินบ่ได้ก็มากินเนื้อย่างนำยายพันธุ์นี่ <laughs>
<laughs> เออ
ยายพันธุ์ก็ให้ได้เป็นบางคนล่ะค่ะ
บางอย่างเนาะ
เออเป็นเพื่อนกันแบบโทรมายืมให้ได้เป็นบางคนจริงๆนะคะยายพันธุ์ก็มีภาระคือกัน
เรา เราจะช่วยเหลือทุกคนมันก็เป็นไปไม่ได้
มัน
มันต้องช่วยตัวเองก่อนแหละ ช่วยเหลือพยายามก่อนใช่ไหม
มันหลายโพดค่ะยายพันธุ์ก็เทิงผ่อนเทิงรถเทิงบ้านเทิงลูกเทิงเต้าเทิงปากเจ้าของเทิงพ่อเทิงแม่เทิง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 ้
เป็นครอบ โอ ยหมดเลยเนาะ
<laughs> หลายโพด
พ่อแม่ยายพันธุ์พ่อแม่แม่ผู้ช่วยอีก
เออ แม่นค่าน้ำค่าไฟค่าอิหยังอีกผู้ช่วยโทรสงโทรศัพท์โทรนั่นโทรนี่โทรอิหยังอีกโอ้
เห็นไหม พอไล่มาเยอะไหม
หลายแต่เนาะ
อืมอ้าวหมดแล้ว
อืมพู้นน่ะจะ <laughs> จะสิมาจมเลยหม้อดำแล้วผู้ช่วย <laughs> เว้าเรื่องหนี้เรื่องสินนี่มันคัก